อะไร
เดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะทุกคน
อ๋อ
จะพาทัวร์บ้านนะคะของสุภาพบุรุษ
คนนี้ครับคนนี้
สุภาพบุรุษคนนี้
อ่านแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเนี้ยแบบคลิปที่มันค้างๆอ่ะตึ้ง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  เดี๋ยวจะเริ่มอันนี้สวนถ่ายจากมุมหน้าบ้านมุมหน้าบ้าน ที่จอดรถสามารถจอดได้ประมาณหกคันในบ้านสองคันหน้าบ้านอีกสี่คัน <laughs> นะคะโครงการอะไรนะคะคุณ
Sc Asset ครับของ Venue
เอส ซีเอส นะคะนี่มีตรงนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ที่เก็บของ
ที่เก็บของเปิดมานะคะสิ่งแรกที่เราจะเจอคือจิ้งจก
ต้องเปิดด้วยเหรอ
อาจจะสิ่งแรกที่เราจะเจอคือ
เก็บของครับ
ที่เก็บของกว้างมากนะคะที่เก็บของกว้างมาก
ที่เก็บของ
พร้อมกันอันนี้มุมอะไรคะคุณบอยมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเขาแพนกล้องไม่ถึง
อ๋อได้ครับเออต้องใส่แมสไหมเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรค่ะพวกเราได้ผ่านการตรวจ เอ ที เค แล้วนี่เรื่องจริงนะคะถึงได้มาเจอกัน
แล้วเราก็ส่งผลกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้ครับอ่ะอย่างแรกนะครับก็เป็นมุมห้องนั่งเล่นครับก็จะมีเอ่อชุดนะครับเป็นชุดโต๊ะเขาเรียกโต๊ะคอนโซลนะครับโต๊ะคอนโซลแล้วก็ทีวีเอาไว้เก็บของครับ
ก็คอนโซล
อืม
เก็บจริงๆค่ะ
เก็บจริงๆครับเก็บจริงๆครับ
อืมก็สไตล์แนว gentleman นะครับ
ท่านแมนนะคะ
อ่ะโซฟาโซฟาหน่อยไหมคะ
สำหรับ
โซฟาโซฟายังดีค่ะแล้วก็ที่
นี่คือไม้แท้นะครับไม้แท้
ตรงนี้ค่ะคุณคุณเออันนี้เป็นโซฟาแนะนำหน่อยนะคะโซฟา
เรียวมากครับทุกอย่างผ่านการใช้จริง
สำหรับนี่คือ
นะครับอันนี้โซฟาของ เอส เค เอ่อ เอส เค โซฟานะครับติดต่อได้ครับติดต่อได้ครับ
เอส เค โซฟา
ใช่ครับของดีครับนุ่มครับ
โซฟาหนัง นุ่มมาก
ดีจริงครับดีจริงพิธีกรลองนั่งหน่อยครับ
นี่คุณนะคะนี่
กระโดดลงไปเลยครับพิธีกร เป็นไงครับความรู้สึก เป็นไงครับ เอาความรู้สึก
นุ่มไม่ไหวค่ะแม่
นุ่มไม่ไหวเลยนะ
นุ่มไม่ไหวค่ะนุ่มไม่ไหว
นุ่ม
ใช้แบบนี้
อ่าก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเวลานั่งทานข้าวเดี๋ยวก็ได้รับแสงแดดทั้งซ้ายและขวาครับร่างกายเราจะได้รับคลอโรฟิลด้วยครับผม
หน้าต่างจะเยอะหน่อยครับเพื่อเอาไว้รับลมครับ
อื
จริงๆทำเป็นมุม
มนี่คือหลักการเลือกบ้านโดยพื้นฐานเลยนะครับหน้าต่างต้องเยอะนิดนึงครับเพื่อที่จะได้รับลม
เปิดได้ไหมคะ เปิดได้ไหมคะ
ทุกทุกอย่างเป็นบานฟิกครับจะเปิดได้ฝั่งเดียว
อ๋อ
เปิดไปได้แค่ฝั่งนู้นเนี่ยเปิด
เปิดเลยค่ะ อ่า
อืม
Okay. จริงครับของ
อันนี้เขาเรียกว่ามุมเบรกนะคะมุมเบรกนะคะทุกบ้านต้องมีนะคะ
อ่านี่ นี่เพิ่งไหว้เจ้ามาแน่นอนนะครับผม
เพิ่งไว้ข้าวมาครับ
ใช่เป็นมุม
อืม
นี่เห็นไหมผู้หญิงต้องชอบอ่ะดูสิ
เฮ้ยเรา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 ต้องตัดโฆษณาแล้วผัดตัดโฆษณาก็เดี๋ยว
เรียวมาก
เดี๋ยวเออเดี๋ยว
เรา ไปชมตอนต่อไปนะครับ ตัดโฆษณาแป๊บ
ได้เลย
<laughs> ไปต่อครับห้องต่อไป
นะนี่ห้องต่อไปคือห้องอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ครับคุณแก้ว
คือคือสภาพเนี่ยไม่ไม่ใช่อะไรคือของเยอะนะคะยังไม่ได้จัด
อย่าง
ใช่ครับยังไม่เก็บของ
อืมเก็บกิมมิกนะครับกำลังดีสำหรับ
ใช่ยังไม่ได้จัดแต่ว่าแผนไว้ว่าจะ
สำหรับผู้แทนนะครับก็เอาไว้เก็บกิมมิก
ก็ได้หมดแล้วครับจะเป็นห้องนอนห้องทำงาน
แต่ยังไม่มีลูก
น่าจะเหมาะ
ได้หมดเลย
นี่ห้องทำงานได้นะ
ครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าวิวดี
ตอนนี้ผู้แทนก็คือเก็บกิมมิคไปก่อนนะคะ
ห้องทำงานได้
โอ้ยนี่มันปูด้วยพื้นไม้
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับน้องหมานะครับเวลาเดินก็จะได้นิ่มเท้าหน่อย
อ๋อนี่ก็มีเปิดได้อีกแล้วอ่ะบ้านนี้ดีเนาะมีมีมีกระจกเยอะ
ใช่ใช่
มีประตูกี่บานครับเนี่ย
นี่จะแบบ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับรอบบ้าน
อ่าไปต่อเลยครับ
ห้องอะไรคะ
ด้วยด้วย ห้องเก็บของครับ
ใต้บันไดนะครับ
ไม่ของรู้แล้วทำไมโยไม่เอาทุกอย่างมาไว้ในห้องเนี้ย
จริงๆดีนะห้องที่บ้านที่แบบมีที่เก็บอะไรอย่างเงี้ยบ้านมันจะไม่รก
เออเก็บของใหญ่อยู่นะ
เนี่ยพอเธอมีลูกแต่
ไม่มันต้องมีตามจุดเยอะๆ
ลูกเข้ามา ไม่อยู่ไหน
มาแอบเป็นมุมเป็นมุม
เล่นแน่นอนครับแล้วคนนี้เมื่อไหร่จะมีลูกครับเนี่ย
ลูกเข้ามุม
หาให้ได้ก่อน
เอ่ออนาคตว่ากันอนาคตครับ
Unta. Nanti motor kau macam unta.
อ่า
ตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ชึบ
ไม่นี่เป็นกล้องไม่ใช่ iPad
อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอเค
ห้องน้ำหมูห้องน้ำ
โคตรเร็วรายการนี้
ขอเปลี่ยนตัวนิดนึงค่ะเดี๋ยวกูจ่าย
เรา
แนวนอนค่ะคุณแนวนอน
อ่า ครับผมขอโทษทีครับ
มีหมุนมีหมุน
ห้องน้ำ
ก็แค่นี้นะครับที่เขาอยากต้องการนะครับคือกระจกใหญ่ๆนะครับ
พอแล้วแหละ มีห้องน้ำนะคะรู้อ่ะ
อืม
อันนี้ห้องอะไรคะ
เราไปดูครัวร้อยล้านกันดีกว่าครับ
เออประตูลงรถครับประตูลง
อันนี้ประตูออกโอเคอัน
อ๋อนี่
รถครับ
นี้ประตูออก
ทางออก
ประตูออกลงรถครับ
ไม่ใช่ห้องละ
อืม
ประตูออก
ห้องทำงานแล้วกัน
ถ้าตัวนี้คนนี้
ห้องแล้วก็ห้องครัวห้องครัว
ห้องครัวสองแสนบาท
เต็ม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 
นี่อันนี้ก็คือเป็นที่ตากผ้าที่ตากผ้าที่ตากผ้า
อืม นี่คือโต๊ะตากผ้า
การใช้งานนะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งใช้งานมาก็เลยอย่างนี้นะพวกเราเพิ่งทำไป
นะครับ โอ้นี่เตาไฟฟ้านะครับเตาไฟฟ้า
ใช่นี่เตาไฟฟ้า
เอามือจับเลยครับเพิ่งทำมา
ร้อนไม่ไหว
มีที่ดูดควันด้วยนะครับบ้านสมัยใหม่
ใช่ ไปดูห้องอื่นกัน
ห้องเลยครับ
ไปครับเราขึ้นชั้นสองไปเลยครับผม
ออทัวร์ของแท้
ว้า
ไอ้บอยบอกแม่ง
ว
Chandelier chandelier
จะบอกว่าบันบันไดดีนะบันไดเหยียบเต็มขั้น
ไอโคมไฟนี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เอแต่เอไม่
จำได้ครับ
เพราะแถมบ้านหรือซื้อจริง
แชน
ซื้อดิ
chandelier
ไม่มีของแถมครับ ไม่มีของแถมครับ
อ่า
อ่าเรามาดูชั้นสองกันนะครับ
นะครับ
นี่ห้องอะไรครับคุณเจ้าของบ้าน
ห้องนอนครับห้องนอนครับก็จะเป็นห้องนอน
ห้องนอน ดูภาพรวมก่อนนะครับมีทั้งหมดสี่ห้องนอนสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ
บ้านใหญ่จริงนะ
ห้องนอนโคตรเยอะเลยนะ
โอ้โหแถมมีระเบียงครับ
โอ้ระเบียงดี
เอาให้นก
รับ
นกพิราบไว้ขี้นกพิราบไว้ขี้
อันนี้ห้องนอนหมดเลยเหรอ
โห พี่ไม่แปลกใจทำไมบ้านสิบล้าน
เออวิวแม่น้
มีวิวแม่มีมีวิวน้ำด้วยนะคะ
เต็มไปด้วย
ตรงนี้พี่เขาเป็นคนที่สายทำบุญมากนะคะเพราะ
คือสระบัว ใส่ธรรมะธรรมโม
โอเคครับ
ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ธรรมะธรรมโมครับ
ธรรมธรรมโมแล้วก็อย่างรูปการตกแต่งบ้านที่เขาซื้อมาเนี่ยเป็นรูปวัดรูปพระตลอดนะคะรวมถึง
อืม
เรามีลูก
สระด้วยเป็นสระบัว
เอ่อ
อืม
นะ นี่ถือระเบียงดีมากนี่ห้องนอนใช่ไหมคะ
วิวดีค่ะลม
เรา
อ่างบัว
เราสามารถที่จะไปดูห้องนอนได้ไหม
ได้ไหมคะ
ต้องต้องเข้าขาข้างในมั้ยครับเนี่ย
ถ่ายเหรอ
เนี่ยอ๋อไม่เราไม่เข้าห้องนอนจะถือสงวนไว้นะคะ
อ๋อ
ไปดูห้องอื่นกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออะไรบางอย่างนะครับ
ใช่แล้ว
จะอาจจะเจอผู้หญิงซ่อนไปอยู่
อืม อ๋อนี่ก็มีมุม มีหิ้งพระ
อันนี้ก็เป็นมุมอเนกประสงค์ครับก็ใช้งานอย่างอื่นได้
อืม
ก็ข้างบนสามห้อง
ห้องนอนสามห้อง กลายเป็นห้องเก็บของร้อยห้อง
ใช่ครับทุกอันเป็นห้องเก็บของครับตอนนี้
เฮ้ยแต่เราชอบ ชอบบูลลี่เลย
เออชอบบูลลี่ว่ะเกดี
อันนี้ห้องห้องแม่ห้องแม่
ห้องนอนแขกห้องคุณแม่เหรอขอโทษนะคะแม่ขา
นี่คือ
อุ้ยห้องนอนหอมมาก
ของมูลี่ก็เข้ามาถึงห้องนะคะนี่คือติดวันเอง
อุ้ยเธอ เตียงสวยมาก หัวเตียงสวยมากเลย
นี่คือติดวันเองไหมคะคุณบอย
ฮะ
ติดวันเองหรือว่าโครงการแถมมาคะ
ไม่ไม่อะไรวอลเปเปอร์เหรอ
เออเออวอลเปเปอร์
เขาแถมมา
อ๋อแต่เขาก็ติดให้แบบห้องคนละสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มีแค่ห้องนี้ห้องเดียวที่เป็นสีนี้
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
มูลี่เขาก็เข้าแบบ วันที่เขาเลือกนะคะ
เออ
ปกติแม่แม่มานอนด้วยไหม
มาเนี่ยเดี๋ยวสงกรานต์มา
ห้องนี้ห้องนี้เจ้าของไม่ให้เข้ามีห้องนอนทั้งหมดสามห้องมีห้องน้ำในตัวปะ
ก็สำหรับห้อง ที่เราคิดว่าเจ้าของน่าจะมีน่าจะมีความลับอะไรบางอย่าง
ห้องนี้ห้องลับ
เจ้าของไม่ให้เข้าห้องนี้
ใช่เข้าไม่ได้
น่าจะมีคนซ่อนอยู่ในตู้
ไม่มันดูไม่เรียบร้อยอ่ะ
ชุดชั้นนงชุดชั้นใน
เสื้อผ้านะครับ
อ่ะเปิดเปิดเปิด
อะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ข้างในชุดชั้นในก็ยังอยู่ข้างใน
อันนี้ walk in
นั่นไงในตู้เสื้อผ้าน่าจะมีคนอยู่
อันนี้คือบ้าน บ้านมันเรียบร้อยอยู่แล้วแต่วัน
เขาวิ่งไปแอบหลังบ้านแล้วครับ
ห้องนอนก็เรียบร้อยกว่าเราอีก
จริงๆเพราะถ้ามาบ้านเราเราอาจจะไม่สามารถ
อุ้ยมีคนนอนอยู่
home tour ได้
จริงๆมีคนหลบอยู่ใต้ผ้าห่มนะครับ
ไอ้บอยนี่คือ
อุ้ยมีคนไม่เตรียมมาแล้วไงเซตไปแล้วเซตไปแล้ว
ใช่ไหมเพื่อนต้องมาซอกแซกบ้านกูแน่
มาแล้ว
ต้องมาเกรียนแน่นอน
เพื่อนมันต้องมาสอด
ไปบ้านบ๊อบนี่ก็คือบ๊อบอาจจะต้องคิดหนักแล้ว
คือ อันนี้คือผ่านการจัดฉากมาแล้วผ่านการจัดฉากมาแล้ว
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี
ผ่านการจัดฉากมาแล้ว
อยากไหมเปิดไปก็คือเจอ
ห้องน้ำ
น่าน่าจะมีคนซ่อนอยู่ในนี้นะครับจากจากการ
อ่ะเปิดเลย
เปิดได้ไหมคะ
เอาเปิดเปิดครับเปิด
อ่ะเปิดได้ค่ะเจ้าของบ้านยินดีนะคะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยห้องน้ำก็สวย
เจอตัวเองนะครับในกระจก
เอาแล้วไหนที่อาบน้ำอยู่ตรงไหนอะอ๋อตรงนี้คิดว่ามีห้องตรงนี้
บ้านบ้านหรือยัง
ไปไหนก็คือบอกได้เลยนะคะ เราก็คือจะมา
จะอะไรคะจะแอปจะเอิบอะไรคืออะไรคะ
จะติดต่อสื่อสารกับเพื่อนของแก้วได้เลยซึ่งวันนี้แก้วจะมาทำ
แล้วคนนี้ล่ะคะที่หันหลังอยู่เนี่ยค่ะ
เมนูกุ้งทอดอบนะคะ คนนี้เป็นเพื่อนรุ่นพี่
หัน
โสดไหม
ที่ห่างกันแค่หนึ่งเดือน
มาสิคะหันมาหน่อยสิคะหันมาหน่อยสิคะ
โสดไหมครับ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรคะวันนี้
ทำกับข้าวเป็นครับ
ใช่ทำกับข้าวเป็นนะคะ
เออ
ยกมือนะครับวันนี้
ประกาศว่าโสดตั้งแต่สามปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังโสดอยู่
โสดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
สดแห้งหรือสดเปียก
โสดแห้งอู้โสดโสดแห้ง
นิยามคืออะไรก่อน
โสดแห้งความหมายคือโสดแต่ว่ามีคนคุยเอ้ย
ไม่มีคนคุย
อ๋อโสดแห้งคือไม่มีคนคุยแต่ถ้าโสดเปียกก็คือจมน้ำไปแล้วไม่เหลือเลย
ขอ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 นิยามจริงๆเลยค่ะขอนิยามจริงๆหน่อย
เหมือนคนตาย
มัน
สดเปียกคืออะไรนะคะ
ตรงไหน
โสดเปียกคนนี้จะรู้ดีสุด
อ่าคือยังไงคะ
โสดครับโสด
โสดเปียกคือมีคนคุย
โสดครับ
สดเปียกคือมีคนคุยนะคะ
เอางี้ถ้าถ้าใครอยากโสดจริงๆคือก็คือพูดว่าโสดไปเลย
Okay.
อ่ะข้างหลังอ่ะเขาพูดว่าโสดแต่ว่าเขายังต้องการอยู่
เออ มันดูไม่ค่อยดีเลยนะมันดู
คนนี้เขา request ด้วยนะคะอยากอยากให้ทำคอนเท
สวัสดีครับผม
คนนี้เขาขอไม่อยาก
นต์นะคะ
วันนี้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำกันนะ
พูด
อ่าเขาเป็นพ่อครัวนะคะ
ครับ ตอนนี้หั่นมะนาวครับ
ใช่ค่ะทำกับข้าวเป็นเนาะ
ทำกับข้าวเป็น
ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวล้างกุ้งเสร็จเราก็จะมาทำ
ทำอาหารได้ถูพื้นได้ครับ
ถูพื้นได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับผม
ได้ครับรีวิวบ้านนะครับ
ค่ะ เพราะกำลัง
ยังยังไม่ได้ on tour กันสัก
แบบ
บ้านเนี่ยมันพอไหมกัน ทั้งไก่ทั้งอะไรเนี่ยมันพอไหม
ปูแบบคิตันอ่ะ
จะเดินไปแล้ว
อันนี้คือใส่เนยเค็มเข้าไป
ที่แพงอ่ะ
ใส่เนยเค็มค่ะคือใส่
นะคะเพื่อที่เราจะทำอะไรคะ
ไม่รู้ว่าเจ็ตว่าแบบใช้วันละเท่าไหร่
เนยเค็มเราปกติถ้าไม่มีเนยเค็มใส่เกลือนิดนึงจะได้อร่อยแต่ถ้าไม่มีใช้
ของเราอ่ะ ทั้งทั้งทำ
แต่มันก็ต้องมาถอนมาอะไรก่อนถูกป่ะมา
เนยเค็มก็ได้หอมๆ
ไม่
ค่ะ
เคลียร์แล้วก็ปู
ถ้าถ้า
ใส่กระเทียมไหมคะ
ปูผ้าไม่รู้อ่ะ
ใส่ไปแล้ว
อื
ใช่ก็คือ
ม
อ่าเดี๋ยวไปนึงนะคะคุณน่าจะชอบความอ้วนๆกันเราก็จะใส่ลงไปเลย
จะมีทรายก่อน ทรายลงเลยนะพอทรายลงเสร็จก็จะเอาพลาสติกคลุม
เออ
พลาสติกคลุมเสร็จแล้วก็เอาตะแกรง
จะได้หอมเนยนะคะ
ใช่
ลงแล้วก็
ค่ะโอเค
ตะแกรงลง
ทิ้งทับ
โอเค
เออ
อ่าเปิดแกะ
อันนี้ก็
ไม่แพงไม่แพง
ตอนนี้น้ำจิ้มซี
เป็นยังไงบ้างคะ
คนทีเดียวแล้ว
ฟู้ดพร้อมแล้วครับ
อันนี้ใช่ไหม
ปัญหารถถอย
ลองชิมไหมพี่นุช
อันไหนมันใหญ่
แรงแล้ว
พี่นุชนี่ก็จะเล่น
ใช่เป็นหกถ้าเราไม่มีไง
รสชาติมันเป็นยังไงคะตอนนี้
ต้องลองครับ
ไม่ต้องใส่น้ำเหรอ
ไม่ต้อง
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
อืมเดี๋ยวต้อง
นะคะอันนี้ก็คือพ่อครัวทำน้ำจิ้ม
จ้าขอวางสายกันนะจ๊ะแม่
เอา
จ้า
อะไรนะ
จุ๊บ
นี่ซื้อเตรียมมาแล้วซื้อมาแล้ว
อ่าอันนี้จะเป็นเคล็ดลับในการที่
เคล็ดลับ
เคล็ดลับอะไรคะเนี่ย
ให้ให้มันเข้ากันอย่างงาม
อ่า อ่า
นี่จับได้ใช่ไหมมันเริ่มร้อนแล้วอ่ะพี่บอยหนูใช้ได้ใช่ไหมมันร้อนแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ครับ คือต้องการผ้าบอกครับคือบอกว่าต้องการต้องการอะไร
ต้องการ
อันนี้
บอกได้
ต้องการผ้ามันร้อนแล้วอ่ะ
คืออะไรอ่ะคือที่วางเฉยๆอย่างนี้หรอเก๋ๆ
เออวางเฉย
ต้องการผ้ามันร้อน
เนาะ อันนี้คือเอามาจากที่บ้านหรือว่ายังไงคะเนี่ย
ๆต้องการผ้าอีกใช่ไหม ไหนได้ครับ
อุ้ยพี่
ไหนพี่ยกให้ครับ
เออ
ยกไปไหนครับ
อ่า
ไม่ถ้าหนูจะวางค่ะก็อยากค่ะหนูทำเองค่ะพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อพี่อ๋อกลัวกลัวแรงไป
เดี๋ยวพิสูจน์เดี๋ยวพิสูจน์
กลัวแตกไม่ใช่กลัวกลัวเนี่ยเดี๋ยวต้องจับ
กลัวฝากระเด็น เออ
แค่นี้เราไม่มีหม้ออบเราก็ใช้ได้นะคะทุกคน
อ่
นี่ครับเป็นการประยุกต์นะครับ
เป็นการประยุกต์ค่ะ
า
ได้ครับ
จริงๆก็เริ่มได้แล้วนะ
เอาไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ถ้าจะเบาไฟบอกนะปรับเบาได้นะ
หอมไหม
เออหอมค่ะสวยง
หอมมากเลยหอ
เออเบา
าม
มเลยครับ
ก็ได้เบาก็ได้เบาก็ได้
เบานะคะอ่าโอเค
อ๋อโอเค
แล้วหอมเนยแล้วเนาะ
ไปดูเต็มๆได้นะคะ
ที่ที่
มีกุ้งอบ KAEWJAii Channel มี playlist ทำอาหารอยู่
คลิปนี้นี่จะให้ใครดูบ้างเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ใช่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเราก็ใช้กระเทียมกับพริกนะครับพริก
อ่ะเดี๋ยวขอ
อ่า
ขี้หนูสดก็เลือกเอาเลยเอาที่ชอบเลยนะครับ
อัน
แต่ว่ามันจะมีเคล็ดลับอยู่ครับเคล็ดลับการทำน้ำพริกให้อร่อยเนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ที่ส่วนประกอบครับ
แต่อยู่ที่ใจของคนตำนะครับ
อ่ะดูใจของคนตำนะคะ
หัวใจและเต้นคล่อมจังหวะ
อยู่ที่การพ้อยขานะครับ เวลาหั่นมะนาว
อ่ะการพ้อยขาของเขา
อยู่ที่การพ้อยขา
นะคะ ว้าว แค่นั้น
ไม่
ร้อย
โอเค
Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama.
ปาร์ตี้อะไรคะ afternoon tea ที่เราได้นัดกันไว้
ก็คือวันนี้จบการรีวิวบ้านพี่บอยเพียงเท่านี้ต้องขอบคุณพี่บอยมาก ที่ทำให้ดิฉันได้คลิปลงใน
เป็นต้องให้ตามเลยกู
YouTube
YouTube ด้วยเหรอ
Home tour Home tour บ้านอันแสนสุขสันต์ของบ้านหนุ่มโสดคนนี้นะคะ
ขายของด้วย คนนี้ก็โสด
ติดตาม
ขายของ
ติดตามตอนต่อไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
ตายยังไง
สงสารแต่แม่ป่าบู สงสารแต่แม่ป่าบูอาศัยอยู่ในฝั่งโขงคลานางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้า นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้าถึงเวลา